สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูและชม Pharaoh's Mask ที่ผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ ที่กำลังจ่ายไหลจำนวนมาก กำลังถูกแมลงตามฤดูกาลรบกวน ทำให้ Pharaoh's Mask ของผมแหว่งไปบ้างในช่วงนี้ ผมเลยจะพาเพื่อนๆไปตัดไหลชำเก็บไว้ ให้ห่างจากแมลงที่ชอบมากวนใจ และกวนต้นไม้ของเราในโอกาสนี้ พร้อมทั้งพูดคุยกันเรื่อยๆ แบบสบายๆ ไม่ง้อยาฆ่าแมลง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่จะอัปเดตในโอกาสต่อๆไป แล้วนี่คือต้นฟาโรห์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าฟาโรห์ของผมที่ปลูกตามธรรมชาตินี้มีลักษณะเป็นแบบไหนครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยไหม้รอยรอยเปื่อยเหลืองๆ อันนี้เกิดจากตั๊กแตนนะครับ มันพยายามจะมากินใบ แต่ว่ามันไม่สามารถกัดได้ในบางส่วน แล้วพอมันเกิดช่วงของฝนตกและแดดออกสลับกันไปแบบกระทันหันอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ใบเกิดรอยช้ำรอยไหม้แบบนี้ แต่สำหรับผมแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เพราะว่าผมจะปลูกตามธรรมชาติ เพราะว่าที่บ้านผมมันจะมีสัตว์เลี้ยงมีหมาด้วยอย่างเงี้ย ผมไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงเยอะ นี่นะครับ จะเห็นว่าเราจะมี เอ่อ เห็นตัวที่มาทำให้ใบมันเป็นรูๆ คือเจ้าตั๊กแตนเขียวตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูใบต่อไป อันนี้คือใบก่อนที่มันจะเข้าช่วงของหน้าฝน มันจะมีใบเก่าแล้วบ้าง แล้วก็ใบใหม่ สังเกตว่าใบเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีลักษณะโค้ง แล้วก็กระดูกและก้านมันจะสีค่อนข้างดำชัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบใหม่ สีมันจะออกเขียวๆม่วงๆ เพราะว่าต้นนี้จะเป็นต้นที่ เอ่อ เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ แดดร้อยฝนร้อย แล้วดินที่ผมใช้ก็จะเป็นดินในลักษณะที่เป็นดินของดินตะกอนจากแม่น้ำใส่ปุ๋ยคอกไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นที่ให้ไหลค่อนข้างเยอะพอสมควร เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมานับว่าเราจะได้ไหลทั้งหมดกี่ต้น แล้วเราก็จะทำการเก็บไหลก่อนที่พายุกับช่วงของฤดูมรสุมจะเข้าเพื่อไม่ให้ใบมันช้ำและก็ไม่ให้โรคและแมลงทำลายเก็บไว้ทำพันธุ์และเอาไว้ขายในโอกาสต่อไปนั่นเองครับ ส่วนฟาโรห์ต้นนี้เป็นฟาโรห์ที่จ่ายไหลรอบที่สองแล้วนะครับ รอบแรกก็ได้ประมาณเจ็ดกว่าต้น ผมก็ได้ทำการเก็บ แล้วก็จำหน่ายบ้าง หรือเก็บไว้ทำเป็นต้นแม่พันธุ์บ้าง ส่วนรอบนี้ให้ประมาณ เดี๋ยวเรามานับนับกันดูว่าเราได้ทั้งหมดกี่ต้น ทั้งทั้งไหลปลายไหล แล้วก็ไหลที่ผมเคยตัดก่อนหน้านี้แล้ว เรามาดูว่าสีสันของแต่ละต้นนี้มีความแข็งแรง แล้วก็มีลักษณะเด่นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวนี้จะเป็นต้นปลายไหล ซึ่งยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับ สีของเขาก็จะเป็นสีเขียวอมม่วงมีเส้นบ้างแล้ว ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่เกิดจาก ปลายไหลที่ตัดไปแล้วก่อนหน้านี้ ฉะนั้นมันก็จะมี เขี้ยวที่แทงออกมาจากตามข้อ แล้วเขาก็พยายามจะเจริญเติบโตต่อไป นะครับ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละไหลเนี่ยจะมีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน บางต้นก็จะออกเขียวอมม่วง บางต้นก็จะมี ลายค่อนข้างที่จะชัด ต่อให้เขาจะมีขนาดเล็กแล้วก็ตาม นั่นขึ้นอยู่กับสภาพของแสงแดดแล้วปริมาณน้ำและก็สารอาหาร ซึ่งเราไม่สามารถตอบได้ว่า ปลูกแบบไหน มันจะสวยแบบไหน เพราะจริงๆแล้วต้นไม้ที่ได้รับแสงช่วงความเข้มข้นของแสงปริมาณน้ำที่แตกต่างกันออกไปก็จะให้ความสวยงามแตกต่างกันออกไปด้วยเช่นกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแม้กระทั่งไหลไหลนี้ ต่อให้เขาเขาจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน แต่ว่าสีเขาจะออกม่วงมากๆ แล้วก็มีเส้น บางคนก็ชอบสีโทนนี้ บางคนก็ชอบสีโทนเขียวๆ บาง บางเพื่อนๆบางคนก็ชอบในลักษณะที่แบบเป็นฟาโรห์แบบก้านสั้นๆ ไม่ยืดยาวมากนัก แล้วก็ให้ เส้นของกระดูกเนี่ยเข้มๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ จะนำไปเลี้ยงและดูแลเองตามสภาพสิ่งแวดล้อมตามบริเวณบ้านที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็น ตามระเบียงบ้านเอ่ยตามสวนหรืออาจจะปลูกกลางแจ้งแบบผมนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายปลูกตามธรรมชาติ แล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตตามฤดูกาลที่เหมาะสมต่อไป ต้นไม้จำพวกบอนนี้เขาจะมี การเจริญเติบโตที่สวยงามในช่วงของหน้าร้อนและหน้าฝน แต่ในช่วงของหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะมีโรคและแมลงค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนเอ่ยหนอนเอ่ย ส่วนในช่วงของฤดูหนาว อากาศเย็นๆเขาก็จะมีการเจริญเติบโตช้าลงโรคและแมลงก็จะน้อยลง แล้วเขาจะทำการลงหัว เพื่อเก็บสะสมอาหารในหัว และก็เจริญเติบโตต่อไปในฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามานับไหลไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าต้นนี้จะให้ไหลทั้งหมดกี่ต้นเอ่ย อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบไกลๆนู่นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าต้นนี้ให้ไหลทั้งหมดสิบต้น แล้วจากนี้ผมจะทำการ ตัดไหลแล้วก็เก็บไป ชำในกระถาง ต่อไปเพื่อไม่ให้แมลงแล้วก็ศัตรูทางธรรมชาติมาทำลายมัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยไปอย่างนี้เฉยๆเนี่ย เวลาช่วงของพายุหรือฝนตกสลับกับแดดไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีโรคและแมลงเยอะมากๆ มันจะทำให้ใบไหลของเราเนี่ย ได้รับการทำลายแล้วก็มันจะไม่สวยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะจะเก็บไหลพวกนี้เอาไว้แยกในที่ที่ปลอดภัยและก็ห่างไกลจากแมลงต่างๆ เพื่อเราจะไว้เก็บทำพันธุ์แล้วก็เก็บไว้จำหน่ายจ่ายแจกกันต่อไปในโอกาสหน้านะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่ผมนำมาทำเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ เอาไว้ปลูกไว้ในท่อ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะสวยมีใบลายแปลกๆนะครับ ต้นก็จะสูงประมาณ สี่สิบ ถึง หกสิบ เซน ก็โดยประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่สองนะครับ ที่ผมนำมาปลูกไว้เป็นต้นแม่พันธุ์เหมือนกัน ก็มีใบแล้วทั้งหมดสี่ใบ ปลูกในท่อเหมือนกันนะครับ ส่วนลักษณะดินก็จะเป็นดินตามธรรมชาติ แล้วก็มีปุ๋ยคอก ส่วนปุ๋ยคอกนี้ผมจะใช้ขี้ม้าเป็นหลักนะครับ มันก็จะมีพวกเพลี้ยพวกอะไรบ้างตามฤดูกาล แต่ว่าก็จะใช้บิวเรียในการฉีดพ่นเพื่อ กำจัดไข่และก็โรคและแมลงต่างๆ ตามฤดูกาลนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดไหลต้นแรกให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมจะมีวิธีการในการตัดไหลของผมยังไง เผื่อเพื่อนๆจะ เอาไปดูขำๆแบบ เออว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างกับเทคนิคของเพื่อนๆที่เพื่อนๆใช้ที่บ้านยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะแบบ เขี่ยๆนะฮะ ดูว่าไอ้ ไหลที่ผมจะตัดเนี่ยมันลึกแค่ไหนแล้วผมจะใช้มีด ตัดลงไปนะครับ พอผมเห็น ตรงไหลแล้วผมก็จะทำมีดตัดลงไปแล้วก็ จะงัดมันขึ้นมาเลย นี่คือไหลที่ผมตัดขึ้นมาแล้วก็จะ มีราก ติดขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยว ต้นไหลลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป อนุบาลแล้วก็เอาไปชำในกระถางต่อไปให้เขาเจริญเติบโตต่อไป เพื่อนๆจะเห็นว่าสีมันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ชัด ถึงต้นเขาจะเล็กอยู่เพราะว่าเนื่องเนื่องจากเขาปลูกเลี้ยงในลักษณะที่เป็นแดดร้อยฝนร้อยนะครับสีมันก็จะเข้ม เกินกว่าความเป็นจริงนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีอยู่ว่ามันก็จะมีโรคและแมลงถ้าบ้านไหนอยู่ในป่าอย่างบ้านของผมอย่างเงี้ยโรคและแมลงก็จะเยอะค่อนข้างเยอะนั่นเองต้องหาวิธีการป้องกันต่อไปครับผม เดี๋ยวต้นที่สองผมจะ ตัดต้นใหญ่ก่อนนะฮะ อีกต้นหนึ่งแล้วผมก็จะขอตัวเพื่อนๆไปตัดต้นเล็กๆให้เสร็จแล้วเราจะไปปลูกแล้วก็ชำไหลในกระถางไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สอง นะครับ เห็นว่ามันจะมีไหล ออกมาจากต้นเดิมของเขาอยู่ เราก็สามารถนำไปปลูกได้ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแบบว่าแทงแล้วก็เจริญเติบโตต่อไป เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวเพื่อนๆไปตัดไหลที่เหลือก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆแล้วเราจะได้ไปปลูกพร้อมๆกันนะครับ ส่วนต้นที่ผมเลือกตัดนะครับ ก็จะเป็นสองต้นใหญ่ ที่สุดใน ในกอแม่นะครับ เราก็จะได้มาสองต้นใหญ่ แล้วก็ได้มา ห้าต้นเล็กที่มีลักษณะแข็งแรง ตัวข้อแบบแน่นๆอย่างเงี้ย เราก็จะนำไปเลี้ยงต่อให้เขาเจริญเติบโต ให้ได้ประมาณสักใบใหญ่ๆ สามถึงสี่ใบอย่างเงี้ย แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางหรือว่าเอาไปทำแม่พันธุ์ต่อนะครับ ส่วนต้นที่เป็น เล็กๆแบบ สองใบสามใบที่มันขนาดเท่าเท่าหัวแม่มืออย่างเงี้ย ผมจะยังไม่เอาออกมา เพราะว่าหนึ่งคือผมจะให้ต้นแม่เนี่ยมันทำการเลี้ยงดูไปก่อน ให้เขามีขนาดใหญ่ก่อนผมถึงจะมาตัดในภายหลังนะครับ เพราะในกรณีนี้ ถ้าเราฝากไว้กับต้นแม่เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์เจริญเติบโตเร็วกว่า แล้วก็จะสวยกว่าที่เราออกมาเลี้ยงเอง ซึ่งมันจะค่อนข้างโตช้านั่นเองนะครับ โดยปกติก่อนตัดไหลนะครับ ผมจะทำการห่อตุ้มรากก่อนสักประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วค่อยตัดไหลออกมันจะทำให้ต้นไม่เฉา ต้นมันจะสดแล้วก็สามารถนำไป ชำหรือเปลี่ยนกระถางได้เลย แต่ในกรณีนี้เรามีค่อนข้างเยอะแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลาแล้วพายุมันเริ่มเข้าด้วย แล้วแมลงมันก็เยอะก็เลยกลัวแบบ ต้นไหลเราเสียหรือเกิดความเสียหายมากกว่าที่เราจะทำการเก็บเกี่ยว ได้ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำทำการชำไหลสด แต่ว่ามันก็ต้องลุ้นนะครับ เวลาชำไหลสดมันจะมีใบที่เสียใบที่เฉาอะไรเงี้ย เราก็ต้องรับ สภาพมันให้ได้ แต่ว่า ต้นไม้เหล่านี้มันมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างรวดเร็ว ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลครับ เวลาถ้าเพื่อนมีไหลเยอะๆแล้วไม่มีเวลาห่อตุ้มรากอย่างเงี้ย ปกติผมก็จะทำวิธีการตัดสดแล้วก็ชำแล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตตามสภาพที่เขาสามารถ สามารถเจริญเติบโตได้ไหวครับ เดี๋ยวส่วนไหลนี้ที่ผมตัดเสร็จแล้วผมก็จะเอาดินมากลบเพื่อไม่ให้ไหลมันแห้งให้เขา เอ่อเพิ่มโอกาสในการที่เขาจะงอกหรือออกตาใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฝัง หนานะฮะเพราะบางทีอากาศมันร้อนหรือ ความชื้นหรือน้ำอาจทำให้ไหลปลายไหลหรือบางส่วนมันเน่าได้ฉะนั้นเพื่อนๆแค่คลุมดินบางๆบนไหลเท่านี้ก็เป็นที่ใช้ได้แล้ว ส่วนโอกาสต่อไปถ้าผมมีเวลาผมจะมาทำวิธีการห่อตุ้มรากไหลแบบที่แบบว่าเพื่อนๆสามารถตัดได้เลยโดยที่ต้นไม้ไม่เฉา แล้วอันนี้ผมได้เลือกกระถางตามขนาดต้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกันเลยนะครับ ว่า วิธีการปลูกนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เอ่อ ยากยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ดินสูตรตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลย แต่ว่าขอเอาเป็นดินที่แบบร่วนๆหน่อย เพราะว่าถ้าเราเอาดินที่ค่อนข้างเหนียวหรือแน่นอย่างเงี้ยรากมันจะชอนชัยหาอาหารค่อนข้างยาก แล้วก็มันจะทำให้ต้นน่ะค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ ต้นนี้มันจะมีไหล เอ่อ มาสองไหลนะครับ ผมก็จะใช้ดินกลบแล้วก็ปลูกปกติ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะรดน้ำพร้อมกันไปเลยทีเดียว ไม่ต้องกดแน่นอะไรมากมายนะครับ ส่วนรากนี้เพื่อนๆจะเล็มออกนิดหน่อยก็ได้ ถ้าสมมติว่ามันรากเยอะจนเกินไปหรือว่ามันแน่นกระถางอย่างเงี้ย เพราะว่ารากเขาสามารถเกิดได้เร็วมากๆ เวลาดินมีความชื้น <coughs> ถ้าเราปลูกเขาช้าไปหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้ ใบที่เราตัดออกมาเนี่ยคอตกนะครับ นั่นหมายความว่า ต้นไม้มันเริ่มสูญเสียน้ำ แล้วก็มันทำให้ก้านของเขาเริ่มอ่อนแล้วก็เหี่ยว เดี๋ยวถ้าเราปลูกแล้วรดน้ำเก็บไว้ที่ร่มสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวต้นก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนต้นไหนที่มันแห้งหรือว่ามันเหลืองไปเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจสามารถตัดใบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะออกใบใหม่ ซึ่งมีลักษณะแข็งแรง แล้วก็ <coughs> สามารถเจริญเติบโตได้ เป็นปกตินะครับ อันนี้เป็นต้นที่แบบลักษณะข้อไหลมันเป็นข้อไหลเดิมแล้วว่าแล้วมันออกตาข้างๆอย่างเงี้ย มันก็สามารถให้ต้นใหม่ได้ ฉะนั้นถ้าที่บ้านเพื่อนๆมีไหลยาวๆแล้ว เพื่อนๆตัดปลายไหลออกไม่ต้องรื้อทิ้งนะครับ เดี๋ยวมันจะงอกออกมาได้เรื่อยๆ แล้วก็สามารถเก็บเป็นผลผลิตของเราได้เรื่อยๆเช่นกันครับ อันนี้คือต้นที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะทำการรดน้ำปกตินะครับ ผมจะใช้ถาดที่มันรองน้ำได้นะฮะ เพราะว่าช่วงแรกๆนี้ผมจะให้ดินมันค่อนข้างชื้นนิดนึง เพื่อให้ต้นไม้มันฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้น นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้สองสัปดาห์ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตใหม่ ให้เพื่อนๆดูว่ามันมีลักษณะที่เหมือนเดิมหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้มีสาระอะไรเป็นทางการมากมายนะครับ แค่เป็นการเล่าสู่กันฟัง เป็นการที่พาเพื่อนๆมาเห็นสวนเห็นกิจวัตรประจำวันของผมเล็กๆน้อยๆ เผื่อจะได้แก้เบื่อกันได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ